ครับผม
ครับผม
ตัดพ้อเรื่องเอ่อการจัดลำดับหนัง
อ่ะก็จริงๆก็ ก็ไม่มีอะไรใหม่ไปกว่า สามสี่ วันนี้พี่ก็ให้สัมภาษณ์ไปไปอย่างที่เห็นนะครับว่าว่ามันก็คือความรู้สึกน้อยใจของคนทำงานแค่นั้นแค่นั้นเองคือมันเป็นแบบ พี่แค่แค่รู้สึกว่า เออคนเราเสียใจมันก็ต้องมีสิทธิ์ร้องไห้วะมีสิทธิ์มีสิทธิ์บ่นอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้จะบอกว่ามาเรียกร้องความสนใจหรือว่าทำมาเป็นดราม่าเพราะว่า งานของเรามันเสร็จไปแล้วมันต่อให้มันขายได้ขายไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นส่วนได้ส่วนเสียนึกออกไหมแต่ขายได้เนี่ยหนังแบบนี้มันก็เราทำมันมาหนักเราก็อยากให้มันมีพื้นที่ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแต่ว่าก็จริงๆแล้วอะฮะการ ตลอดสามวันมาเนี้ยเราก็คุยไปหมดกับกับทุกสื่อนะฮะแล้วก็อยากให้อยากให้สื่อไปคุยกับวันนี้นอกจากมามา มาตอบอะอยากมาฟังมากกว่าเพราะอยากให้ไปคุยกับคนที่มัน ที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าคุยกับพี่มันปลายทาง เนาะในฐานะคนทำมันก็ได้ได้เท่านี้แหละมันก็กลาย กลัวที่จะแบบเดี๋ยวจะเข้าใจกันไปไปผิดว่าแบบไปใหญ่ไปโตไปปั่นให้มันเป็นดราม่าว่าเฮ้ยเราเราเราเป็นเป็นดราม่าระหว่างหนังกับหนังหรือเปล่าหรือว่าพี่กับโรงมีปัญหากันเหรอไม่ใช่มันก็คือจริงๆมันก็แค่
หนังกับหนัง
ใครใครอยู่ตรงนี้ก็ทำก็อาจจะบ่นแบบนี้แหละแต่คราวนี้พอมันตีความผิดไปเรื่อยๆมันก็ไม่
ใน
work
ในความเข้าใจหลายๆคนเขาไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วกระบวนการเอาหนังเข้าไปอยู่ในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงกันบ้างอะครับอธิบายคร่าวๆให้เราฟังหน่อย
โอ้โหไม่ทราบเลย
ว่าเออ
ไม่ไม่ทราบเลยจริงๆพอในแง่ของผู้กำกับอ่ะอันนี้ผมถึงบอกว่านักข่าวอ่ะพี่ๆนักข่าวอ่ะช่วยไปไปคุยกับทางโรง
เออเออ
ไปคุยกับคนที่เขาทราบจริงๆเพราะว่าอันนี้พี่ตอบไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้ ผู้กำกับไม่ได้มีสัดส่วนในเรื่องการการเอาไปฉายในโรงกี่วันกี่วันอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับครับ
เรื่องหนัง แล้วทีนี้พอหนังมันเป็นปัญหาแบบนี้ เออในความรู้สึกของเราจากนอกจากเรารู้สึก น้อยใจอะไรอย่างนี้แล้วมันมีมันมันต้องยังไงอีกไหมพี่เราอยากให้เขายังไงบ้าง
คือมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะมันเป็นเรื่องเหมือนว่ามันเหมือนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เกินตัวเราแล้วสิ่งที่เราทำคือความรู้สึกของเราก็ก็ทำไปแล้วคือเราแค่ อ่าหลังจากนี้มันก็คงให้ผู้ใหญ่ได้คุยกันหารือกัน ทางโรงหนังกับทางสตูดิโอทางสหมงคล ได้คุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบเออมันจะหาทางออกยังไงที่ที่ ที่มันจะไม่ได้เกิดกับกรณีแบบนี้ขึ้นอีกอะไรเงี้ยอ่า
ในฐานะผู้กำกับ
ที่พี่โขมโพสต์ไปหรือมีการพูดข่าวออกไปก็ยังไม่มีการเพิ่มเติมว่าจะมีการเพิ่ม
ไม่มีฮะไม่มีลงก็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 เหมือนเดิมแหละก็ก็เหมือนกับภาพวันนั้นแหละฮะแต่ว่าเราก็เราก็อยู่ในจุดว่าเอาแล้วแต่ละกันทำ มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเราก็ทำเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่า หนังมันก็ทำงานของมันเต็มที่แล้ววันนี้มันก็ห้าสิบล้านเท่าที่โรงที่มันมีผมว่า ขุนพันธ์สามก็สู้แล้วล่ะก็ได้สู้แล้วมันก็เราก็ทำงานแล้วมันก็ในฐานะคนทำงานคนหนึ่งเราก็ไม่อายอะ นึกออกป่ะส่วนคนดูเสร็จแล้วจะชอบไม่ชอบอันนี้มันรสนิยมส่วนตัวอยู่แล้ว
อะไรกลับมา
ยังไม่มีฮะยังไม่มียังไม่มียัง
พี่คมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดรอบมันมากกว่านี้หนังน่าจะน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ได้ง่ายได้ไวกว่านี้
เชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าเชื่อว่าก็คือมันก็เป็นปกติอะถ้ามันมีรอบฉายเยอะขึ้นมันก็มีโอกาสมากขึ้นนึกออกไหมที่จะได้โชว์อะไรอย่างเงี้ย เออมันมันจริงๆมันเป็นความรู้สึกเหมือนแค่แบบ ไงเดียเหมือนเหมือนหนังเหมือนลูกลูกสาวผมเงี้ยแล้วแล้วไปคุยกับโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะมีโชว์ แล้วก็ซ้อมมาเราก็ซ้อมกันมาปีหนึ่งลูกสาวผมก็เห็นลูกสาวผมตื่นเต้นพอขึ้นโชว์จริงๆให้โชว์สองนาที อย่างเงี้ยมันมันก็เป็นแค่ความรู้สึกเหมือนพ่อคนหนึ่งที่มันรักลูกแล้วมันก็นั่งบ่นแต่ผมไม่รู้จะบ่นใครบ่นผอเหรอบ่นโรงเรียนเหรอหรือบ่น ค่าไฟค่าน้ำเหรอผมไม่รู้อันนี้พูดไม่ได้จริงๆไม่รู้
ในกลุ่มเอ่อเพื่อนๆผู้กำกับด้วยกันได้ได้คุยกันถึง topic นี้ไหมครับ
ก็คุยกันผ่านสมาคมครับเดี๋ยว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 ผมว่าที่สมาพันธ์เขายื่นไอ้สมาคมเขายื่นหนังสือไปอ่ะเดี๋ยวเขาคือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เกิดขึ้นกับใครมันก็ มันก็ไม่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 ดีอะฮะมันผมว่านะมันหมายถึงว่ามันก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีใคร happy ถ้าเกิดขึ้นครับผมว่ามันก็เลยมีการคุยกันแบบ ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจว่าแบบเออสู้ๆเราบอกเฮ้ยกูไม่เป็นไร
มันบั่นทอนความรู้สึกของเรามากขนาดไหนครับพี่ว่าถ้าเกิดเราทำหนังขึ้นมาสักเรื่องนึงแล้วบอกโอ้โหถ้าเกิดมีการเข้าฉายแล้วโดนแบบพอเป็นหนังไทยแล้วโดนตัดรอบหรือว่ามีมีการแข่งขันกันระหว่างรอบกับรอบอะไรอย่างเงี้ย
มันเสียใจแต่มันไม่บั่นทอนผมมาทำหนังมายี่สิบกว่าเรื่องแล้วไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมัน เอาจริงๆเราก็ไม่ใช่ใหม่อะเนาะเราก็เราก็เราก็ยังทำต่อไปอย่างโพมิสเนี่ยวันนี้ที่มาเนี่ยมันก็คืองานของบริษัทก้องเกียรติโปรดักชั่นซึ่งก็ยังผลิตงานอีกอีกเยอะอีกอะไรต่อไปคือ คือหน้าที่คนทำเราก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับทำให้ดีที่สุดทำให้เพื่อให้คนดูรักเราที่สุดคราวนี้ส่วนส่วนธุรกิจก็เป็นเรื่องของธุรกิจให้เขาคุยกัน
อันนี้เรียกว่าเป็น งานหรือนักแสดงคะได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะกับเรื่องนี้
ก็คุยกันฮะจริงๆเราก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะก็แบบ ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจกันก็พร้อมจะลุยกันอะไรเงี้ยพร้อมจะแบบส่วนใหญ่ก็แบบเอ้ยยังคิดถึงบรรยากาศเพราะหนังเรื่องนี้มัน มัน memory ความรู้สึกดีๆของคนทำงานเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอทุกคนเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ ก็รู้ผมก็รู้แหละว่าข้างในเขารู้สึกอะไรแต่ว่า ก็ไม่มีท้อนะไม่มีใครแบบ พอแล้วเลิกแล้วไอ้รุ่นพวกนี้มันไม่น่าห่วงหรอกมันน่าห่วงรุ่นเด็กๆที่แบบจบฟิล์มจบอะไรมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันถ้ามันจะเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ ก็ก็ถึงบอกไงว่าว่าบางที รัฐบาลหรืออะไรเขาอยากให้เขามาให้มาคุยกันนะให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยากให้นักข่าวไปสัมภาษณ์เขา จริงไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็อยากให้ ให้เขาก็ลองคุยคุยกันว่ามันจะเป็นยังไง
อันนี้มันถือเป็นเคสแรกของเราไหมคะเลยทำให้เรารู้สึกแบบ fail กว่ากว่ากว่านี้
ก็คือจริงๆอ่ะถ้ามันสองอาทิตย์แล้วมันออกจากโรงอ่ะมันก็ว่าไปไง
อ่า
นึกว่าพี่ทำหนังมา ก็ยี่สิบกว่าเรื่องเนี่ยไม่เคยถูกดึงออกเลยอาทิตย์แรกนะ
อืมครับ
เอออันนี้มันแบบกลางอาทิตย์ด้วยมันไม่ใช่ดึงออกพูดถึงมันลดลดลงไปแบบ
ลดรอบ
แบบตกใจอ่ะก็อย่างที่เราเห็นตามข่าวแหละฮะ
สถานการณ์แบบนี้เคยเจอมาก่อนไหมครับหรือเคยสังเกตมาก่อนไหมครับ
ไม่ฮะ ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นจากจากจากขุนพันธ์เนี่ยแหละ
มีเคยเคยได้เห็นแบบหนังบางเรื่องโดนแต่แย่มันก็เกิดการ เอาไปคุยว่ามันก็ไปเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันต่างกรรมต่างวาระหนังขุนพันธ์มันมี มันมีทีท่าว่ากระแสดีไงแต่ทำไมมันถูกลดนึกออกว่ามันก็ ลองคำนวณค่าเงินว่าแบบอ่ะ โซโซซะว่าตั๋วใบละร้อยห้าสิบถูกไหมแล้วลงครึ่งหนึ่งเจ้าของครึ่งหนึ่ง แล้วคนดูขนาดนี้ เออมันก็ยังได้ตังค์นะแล้วทำไมมันถึงลดอันนี้ในแง่ธุรกิจจึงบอกต้องไปคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันถึงลด
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งลดราคาลงมาอะไรแบบนี้
อ่าเขาใคร อีกเรื่องหนึ่งลดราคามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละนึกออกมันสิทธิ์ของเขาคราวนี้มันมาชนกันปั๊บ เศรษฐกิจอย่างนี้คนก็ต้องเลือก ของถูกซึ่งมันก็ไม่ผิดคนดูไม่ผิดนึกออกมาคนดูไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าแค่พื้นที่เรามันมันถูกลดลงไปก็น่าเสียดาย
แต่ว่าพี่โขมเองก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าก่อนก่อนหนังจะฉายก็ลุยโปรโมทกันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่คาดไม่ถึงเลยครับแบบ แบบอย่าง เนี่ยต้องไปหาว่าว่าต้นตอมันมาจากไหนกันแน่บางที่แบบโปรโมทว่าจะฉาย บางภาคเนี้ยโปรโมทแล้วว่าจะฉายแล้วอยู่ดีก็ไม่ฉาย อะไรอย่างเงี้ยมันก็อันเนี้ยเลยเลยแบบ วันนั้นรู้ข่าวก็เลยค่อนข้างช็อกแล้วก็ก็เสียใจแหละเสียใจแล้วพอเสียใจเราก็ เราก็ระบายอะไรพื้นที่เราก็แค่นั้นเองไม่ได้ไม่จริงๆไม่ได้จะแบบ ไม่ได้มีปัญหากับหนัง อ่าเหมือนแบบ feedback มันก็เข้ามาถล่มประมาณว่าเหมือนว่าเรามาเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยก็พยายามจะจะอธิบายไปนะว่ามันไม่ใช่มันมันไม่ได้มันไม่ใช่เรียกร้องความสนใจไม่ใช่มาไม่ใช่มาขายหนังไม่ได้มา
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขอให้
พีอาร์
ดารานักแสดงนะครับ
แค่น้อยใจ
ถ่ายรูปตรง
ไม่ต้องสนใจก็ได้ไม่เป็นไร
ที่ backdrop นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวหลังจากที่พี่โขมนะครับให้
เออ
มันเป็นการแบบจับไปเชื่อมโยงว่าเป็นการแบบเหมือนแบบ
สัมภาษณ์สื่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องๆนะครับ
ไป ดึงกระแสมาให้เราอีกรอบหนึ่งอะไร
ดารานะครับศิลปินนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายรูป
ใช่ใช่มันกลายเป็นว่าเหมือนว่าพี่มาออกมา
ตรงตรงที่ backdrop นะฮะ
พีอาร์ ตัวหนังคือมัน
สักครู่หนึ่งนะครับ
มันคนละเรื่องกันเลยฮะมันคนละมันคนละความรู้สึกกันเลยอ่ะคือไม่คุ้มเลยให้ พี อาร์ เขาทำงานพี่ไม่ต้อง
ในส่วน
พี่ไม่ต้องออกมานั่งทำอย่างนี้มันไม่เห็นคุ้มเลยมันมันไม่ใช่วิธี
เออ
พีอาร์ ที่ฉลาดสำหรับพี่อ่ะ
อาจารย์ป๋านะครับนะฮะจะรบกวนขอทางสื่อมวลชนก่อนนะครับนะฮะพวกแฟนคลับนะครับหรือ
แค่เจตนาก็อย่างที่บอกก็คือแค่แบบเออบนบน
เอฟ ซี
ใช่แค่นั้น
บนบนเออ
ขอขอสักครู่หนึ่ง
แค่นั้นมันรู้สึกก็ต้องพูดเรารักมันอ่ะ
นะฮะขอสักครู่หนึ่งนะครับให้กับทาง
เรารักมันเราก็แค่รู้สึก
สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ศิลปินนะครับได้
แต่อีกเรื่องหนึ่งครับผม
รับการเชิญจากทางอาจารย์ป๋าก่อน
ในมุมของผู้กำกับ ภาพยนตร์นะครับพอทำหนังออกมาเสร็จแล้ว มีมีการถูกเอ่อจำกัดถูกตัดเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
ครับ
กระบวนการแบบนี้ว่ายังไงบ้าง
ครับใน ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยนะครับท่านตรวจสอบดูสิ่งของนะฮะกระเป๋าของท่านนิดนึงนะครับเพราะว่าทาง
ก็ต้องอยู่ที่ความเหมาะสมครับคือไอ้เรตติ้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันเกินกว่าเหตุไหมตอนอันนี้ก็เขาก็ยื่นเรื่องไปว่าว่าว่าเออมัน
สื่อเองนะครับแล้วก็ เอฟ ซี เองนะฮะตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาวางกระเป๋าอะไรก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะสิ่งของมีค่าต่างๆนะฮะสื่อก็ดีนะครับก็เริ่มวางนะฮะ
มันมันมันอยู่ในจุดที่เกินกว่าเหตุไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้หนังมันพิสูจน์แล้วกันแต่ว่า เชื่อเถอะว่าสถานการณ์หนังไทยตอนนี้มันแย่แล้วล่ะมันมัน มันมันหวังไอ้สมมุติว่าเราหวังจะไปพึ่ง
ดูของมีค่าตัวเองกันนิดหนึ่งนะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นะฮะแยายามเอาติดตัวไว้นะครับพยายามติดตัวไว้นะครับเพราะว่าเส้นทางที่เราจัดงานนะฮะในประพิธีนะครับเป็นเส้นทางเข้าออก
เอกชนก็มีแบบหนึ่ง ผู้ใหญ่ที่เป็นรัฐบาลก็ก็เป็นอีกแบบที่เราเห็นนะจริงๆเราเชื่อว่า
เอ่อ
มองง่ายๆไม่ต้องลึกซึ้งอะไรเราก็ประเมินได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็
คนที่เข้ามากราบไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนะครับแล้วก็พระตรี
ก็คนทำหนังก็เหนื่อยเหนื่อยแหละ
นะฮะ
ยกตัวอย่างอย่างหุ่นพยนต์เนี่ยครับที่เขาโดนจัด
บารมี นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาค่อนข้าง
rate มาจนทำให้เขาต้องเลื่อนออกไปเลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลยแบบเนี้ยครับ
ฮะ
ในมุมของเราเห็นตัวอย่างหนังแล้วรู้สึกว่าหนังมันเป็นแบบนั้นไหมครับ
คือทุกคนที่ไปดูหนังเขาก็คือพูดกันหมดว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่อันเนี้ยมันต้องแบบ
เดี๋ยวเราขอพื้นที่ให้น้องๆ ดารานะครับ ได้นั่งนะฮะรับลมสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีการบันทึกภาพนะฮะ
เหมือนกันก็ต้องให้ผู้ใหญ่ก็ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าแบบทำไมเขาถึง
เพื่อเพื่อลง
ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นทำไมคณะกรรมการถึงคิดอย่างนั้นทำไมถึงคิดว่ามัน
ลงในสื่อนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทีมแต่งหน้านะครับซับ
มันเป็นอย่างนั้นต้องไปเอาคำตอบ
ซับหน้าให้น้องๆหน่อยนะครับนะฮะเดี๋ยว
จากนั้น
ในมุมของเราครับเท่าที่เห็นยังไงบ้าง
จะมีถ่ายภาพหมู่นะฮะ
แบบความรุนแรงเกี่ยวกับเอ่อตำพระเนนเนนชกต่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พูดดีกว่ามันมันไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นของพี่แค่นี้ก็ดราม่าพอแล้วนะเอาแค่นี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตยพี่เตยไปดูน้องๆดาราด้วยนะฮะไปเข้าห้องน้ำนะครับ
มันก็มีอยู่แล้วล่ะก็มีอยู่แล้วถ้าโดนยี่สิบบวกก็โดยที่ประ target เป็นวัยรุ่นเงี้ยวัยรุ่นก็เข้าดูไม่ได้หรือว่าดูก็ต้องตรวจบัตรมันก็มันก็ต้องน่าจะมีเอฟเฟกต์ ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณไปจากอินเสิร์ตภาพก่อนครับ
ครับสื่อมวลชนท่านใดนะครับที่จะ รับการเจิมนะครับจากอาจารย์ป๋านะครับเรียนเชิญนะฮะ
อ้าว